ทัดดาว-พิมพิชยาสองนักวอลเลย์บอลหญิงไทย เผยสาเหตุพ่ายแคนาดาในศึกชิงแชมป์โลก วันที่ หก ต่อ ค หกสิบห้า ความเคลื่อนไหวหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แพ้ทีมชาติเยอรมนีไป หนึ่งถึงสาม เซต สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ในศึกลูกยางชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง รอบ สอง สาย F ณ เมืองลอดประเทศโปแลนด์เมื่อช่วงค่ำวันพุธที่ผ่านมา โดยหลังจบเกมพิมพิชยาและทัดดาวคิดตรงกันว่า นอกจากเยอรมนีจะเล่นได้ดีกว่าแล้วอีกสาเหตุที่ทำให้สาวไทย ต้องเป็นฝ่ายปราชัยก็คือมีข้อผิดพลาดกันเองด้วย ทัดดาวกล่าวว่าวันนี้เราก็เล่นดีนะคะแต่วันนี้เขาเล่นดีกว่าเขาผิดพลาดน้อยกว่าเรากลายเป็นทีมเราที่มีข้อผิดพลาดเยอะลูกที่มันน่าจะได้กลายเป็นเราเสียตรงนั้นเกมมันก็เลยเทไปฝั่งเขามากกว่า แต่ถามว่าพวกเราสู้เต็มที่ไหมก็สู้เต็มที่ค่ะยังเหลืออีกสองแมตช์ก็จะไปซ้อมแก้ไขข้อผิดพลาดของทีมเราก็ฝากเชียร์และให้กำลังใจพวกเราไปจนจบเลยนะคะ พิมพิชยากล่าวว่าเกมวันนี้ก็ถือว่าเขาค่อนข้างที่จะเรียนรู้เราได้ดีเขาเตรียมพร้อมมาเจอกับเราและวันนี้ก็มีบางลูกที่เราผิดพลาดเองอย่างเช่น เรื่องของการกระตือรือร้น ซึ่งยังไม่มากพอแต่วันนี้เราก็สู้กันเต็มที่แล้ว สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะพบกับทีมชาติเซอร์เบียวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกา